ยาย เดือนธันวาเตรียมเงินไว้เยอะๆเลย
หืม ทำไมล่ะ
ก็เดือนธันวาหวยออกตั้งสามรอบ
เหรอโอ้แม่รู้ใจยายจริงๆไอ้หลานคนนี้
ยายยายระหว่างรถกับบ้านเราควรเอาอะไรก่อนดี
หืม หืม อืม มันควรจะเอาชีวิตให้ถึงสิ้นเดือนก่อนละดี เป็นอะไรตายอะเราอะ
จมน้ำตายอะสิ แล้วเป็นอะไรตายอะ
รถชนตายอะสิอ่ะมีอยู่นี่อีกแล้วนี่ล่ะเป็นอะไรตาย
ผมยังไม่ตาย ผมแค่มาขี้
อ้าว อันทำไรอ่ะ
ผมจะไปเที่ยวกับเพื่อน
อ้าวเที่ยวกับเพื่อนแล้วไม่มาเข็นรถอยู่นี่อ่ะ
เพื่อนมันบอกให้เอารถไปแต่ แต่ผมขับรถไม่เป็น
เหรอ
ยายขับเป็นปะล่ะ
ยายก็ขับไม่เป็นอ่ะงั้นยายช่วยเข็น ยายจะสอนนะจำไว้นะนกอะถ้ามันตื่นเช้าเนี่ยมันจะได้หนอนกินเสมอ
แต่ว่าถ้าหนอนตื่นสายนกมันก็ไม่โดนนกกินนะ
ใครๆเขาว่าเราเป็นคนจนเราไม่ได้เป็นคนจนอันที่จริงเราเป็น
คนไม่มีจะกิน
นะ